สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์กับวันนี้ศุกร์ที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด ช่องที่จะนำเนื้อหาสาระดีๆมาฝากท่าน ก่อนไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องอ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ดด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ พันธุ์อ้อยที่จะปลูกในแต่ละพื้นที่นะครับ ที่จะทำให้ท่านขายดีจากการปลูกอ้อยแต่ละสายพันธุ์ แน่นอนครับ อ้อย ในแต่ละพื้นที่ การกินหรือว่าการบริโภคของ คนในชุมชน ในแหล่ง ที่เราขายอาจจะแตกต่างกัน ถ้าคนที่ใช้แรงงานก็ ต้องการอ้อยที่มีความหวานสูง ก็แนะนำเป็นสุพรรณบุรี ห้าสิบ ตัวนี้ก็ปลูกแล้วก็ดูแลง่าย ทนโรค ก็ สำหรับ ตัวนี้ก็แนะนำปลูกใน แหล่งตามต่างจังหวัดที่ไม่ใช่ชุมชนเมืองนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ในชุมชนเมือง ที่ปลูกอ้อยคั้นเองขายเองก็แนะนำเป็นอ้อยซางนิ่ม ไม่ว่าจะเป็นสีสำโรงหนึ่ง เก้าห้าขีดหนึ่งสองเจ็ด เจ็ดห้า อ้อยที่มีซางนิ่มนะครับ เป็นสิงคโปร์พวกนี้ ก็จะทำให้รสชาติหวานนุ่มลิ้น เหมาะสำหรับสังคมเมือง คนที่ทำงานออฟฟิศ คนที่ชอบหวานน้อย ส่วนตามต่างจังหวัดก็แนะนำสุพรรณบุรี ห้าสิบ หรือใครจะนำทั้งสองสายพันธุ์ไปผสมกันระหว่างหวานสูงกับหวานน้อย ซางแข็งกับซางนิ่ง ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้ท่าน นำไปใช้ ขายให้กับลูกค้า เพิ่มความหลากหลาย ก็มาแบ่งปันในคลิปนี้ ส่วนท่านที่มีคำถามอยากจะถาม ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ส่วนท่านที่อยากได้พันธุ์อ้อยก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามา ด้านล่างได้เลย หรือจะโทรทัก ไอ ดี ไลน์มาก็ยินดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ ส่วนคลิปหน้าจะเป็น แนะนำอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามไว้ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ